ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Money Dayly กันอีกแล้วเนาะ วันนี้พี่ชมพู่นะคะ จะมาแนะนำแอปหาเงินฟรีกันอีกแล้วเนาะ ก็คือแอปตัวนี้เลย วันนี้จะมาสอนสมัครเนาะ แล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆภายในตัวแอปกันเนาะ มาดูกันเลย ก่อนอื่นกดเข้ามานะคะ ให้เราล็อกอินผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งที่เราสะดวกเนาะ อ่ะ รอสักครู่แล้วก็ใส่รายละเอียดตามที่ขึ้นเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะใส่เป็นโค้ดเชิญเพื่อนเนาะ เดี๋ยวพี่ชมพู่นะคะจะแปะโค้ดนะคะไว้ให้เนาะด้านล่างคลิปแล้วก็ลิงก์โหลดเนาะ อ่า ในการทำงานของแอปนี้ก็คือการเดินหรือวิ่งนั่นเองนะคะ เป็นการออกกำลังกายเนาะ นี่ค่ะประมาณนี้เลยเนาะ ก่อนอื่นเลยกดดูตรงนี้ก่อนนะคะ รูปหัวคนเนาะ จะเป็นรายละเอียดต่างๆของเรานะคะ ตรงนี้นะคะเป็น point ที่เราได้ที่จะนำไปแลกเป็นเงินเนาะ ส่วนตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะ ประมาณนี้เลย ส่วนตรงนี้ จะเป็นที่ใส่โค้ดของเพื่อนเนาะ โอเคนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้ใส่ตอนแรกนะคะ อ่า สำหรับเทคนิคของเราเนาะ ก็คือการเขย่าโทรศัพท์นะคะ เปลี่ยนจากการเดินเนาะ อ่า ในการทำงานของแอปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ก่อนลากันไปเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเขาด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเป็นคลิปการถอนเนาะ ฝากเพื่อนๆใส่โค้ดให้เขาเยอะๆด้วยนะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ